สวัสดีครับ ดูรถหล่อกันหน่อย 7E ครับ อู่อินตานสวยเหมือนกันเนาะ ทำรถได้สวยนะครับ หน้าเลด รอบพอดีพอดีครับ ไม่เร็วไม่ช้า ไม่เปลืองน้ำมันมาก ถ้ามันได้ 30 ได้ 30 นี่ มาอีกแล้วเท่านี้ ถ่ายบ่ ตักบ่เต็มรถจักเทื่อ เท่านี้มาอีกแล้ว แบบเก่าเลยเด้นี่ รถแรงครับ รถไอ้ มีสอบใบขับขี่ผ่านนะนี่ ไอ้